โอเคครับ วันนี้ก็ มาเล่น Roblox นะครับ วันนี้มาเล่น Roblox นะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะครับ วันนี้ เปลี่ยนเกมบ้าง อยากเล่น Roblox นะฮะ มาเล่น Roblox บ้าง เล่นอย่างอื่นบ้าง ไม่อยากเล่น Minecraft แล้วขี้เกียจเล่นนะฮะ วันนี้ก็ มา ตัดไม้เล่นธรรมดาชิวๆ ไม่อะไรมากนะครับ เดี๋ยวเต้นกันเต้นกัน เต้นกันเต้นกัน เดี๋ยวท่าใหม่ท่าใหม่ท่าใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คำสั่งก็มี หลายคำสั่งนะครับ ก็มีเต้น <laughs> ไปเถอะ เดี๋ยวเราไปตัดไม้แดงกัน อันนี้ก็คือบ้านผมนะครับ โอเค ไม้แดงครับ ปิดประตู จะตามมาทำไมเนี่ย เด็กเกรียนเหรอ ฮะ เด็กเกรียนเหรอไหนดูชื่อดิ เด็กเกรียนเหรอ โอ้ยกระตุกกระตุก อ๋อเด็กเกรียนเหรอ ไหนเด็กเกรียน อ้าวดีเด็กเกรียน โอ้ยดูเด็กเกรียนดิ ใจไม่ดี ไม่เป็นไรครับกระโดดกระโดดลงรถ อ้าวรถกูไม่เป็นไรด้วย รถคือ เด็กเกรียนเด็กเกรียนโอ้ โอ้ ใครโทรมาไม่รับนะฮะ เขียนรับ ผมก็อยู่ในห้อง นะครับ เด็กเกรียนเหรอ เด็กเกรียนเหรอเด็กเกรียนมันต้องเข้าไปป่วนเว้ย เด็กเกรียนต้องเข้าไปป่วนเว้ยเบิกรถให้ใหม่เลย เด็กเกรียนเหรอเด็กเกรียนเหรอ เด็กเกรียนเหรอ โอเคกลับบ้าน ต้องเอาเกมเข้าก่อนข้างๆครับ เข้ามาผมอัดคลิปอยู่นะไม่ได้ยินปิดเสียงอยู่ สต็อปก่อนนะครับ โอเคครับมากันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เจอเด็กเกรียนนะครับ โอเคมาเล่นต่อเลย ไป ตัดไม้ เดี๋ยวปิดท้ายรถก่อน เฮ้ย ขออนุญาตปิดไมค์นะครับ ไปตัดไม้แดงกัน อีเชี่ยเด็กเกรียน โอ้ยรถกู ไอ้เศษ เดี๋ยว บล็อก ปลดล็อกให้ละ นะครับ เอาไปส่งบ้านนะ พาเด็กเกมไปส่งบ้านกัน นะครับพาไปส่งบ้าน เพราะเราใจดี ใจดีใจดี Sorry sorry แป๊บ เดี๋ยวล้อกู พาไปตกไปฝั่งนู้นก็ได้ ไม่ปลดอ่ะ เดี๋ยวขโมยของ ฮะมา แอนนา อายาเอ้ย ทิ้งรถนะทิ้งรถ มารักแล้วมารักรถ เราจะมาทำการ เสี่ยงนะฮะไปดูช็อปข้างล่าง ได้ข่าวว่ามันมีช็อปนะ ไม่รู้ดิ นี่คือจะมาขยำบ้านใช่ไหม เฮ้ย ง่วงแล้วมาอัดคลิปอีก ช่างนะฮะ ไปเก็บขวานในตำนานก่อน เราจะไปทำการเสี่ยงแล้วต้องเก็บขวานในตำนาน ไปฮะเอารถคันเล็กไปเลยนะฮะ ตายก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ถ้าไปได้เดี๋ยวจะลองดู ไปกันเลย รถกู เกือบตาย แอนนา มาเต้นกันสักหน่อย ริมชายหาด อันสวยงาม มาเต้นกันหน่อยริมชายหาด มาฮะ เต้นเต้นเต้น ปิดไมค์ดีกว่า ไม่ปลอดภัยนะไม่ปลอดภัย ฮะ เต้นกันเลยเอาเฮ้ยทำไมไม่เต้น มันต้องเป็นคำสั่งครับ คำสั่งเต้นนะนี่ คำสั่งเต้น คำสั่งเต้น ส่วนคำสั่งเวลาเปิดคลิป ฮะผมใช้เป็นคำสั่งนี้ ดูนะแล้วคำสั่งนี้นะ นะ <laughs> จะไปไหนกันอะ สงสัยจะไปตัดไม้ฟ้ากันนะครับ ไม่ดีหรอกไม้ฟ้าไม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวไปเต้นนะ เดี๋ยวไปเต้นสักหน่อย เดี๋ยวรถปิวนะ เดี๋ยวรถปิวแน่ ไหนจ่ายเงินกันเดี๋ยวละจ้าน้องสาว จ่ายเงินเหรอน้องสาว เต้นแบบนี้น่าจะดี เต้น เฮ้ยเดี๋ยวรถออกเดี๋ยวเรือออกกูตายแน่ เออเราไม่ได้ไปด้วย ผมตายผมไม่เป็นไรฮะ เออโคตรมันอ่ะ โอเคจบคลิปเลยไหม โอเคนะจบคลิปเลยดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ มาแล้ว